สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราเราเราอยู่กับข่าวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ HYPIXEL Server เข้าเข้าได้เลยครับ ถึงตอนนี้มันจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะไม่ลื่นไหลสักเท่าไหร่ แล้วก็บาง เอ พี ไอ อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับอาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็คนที่เป็น วี ไอ พี ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้ามาเล่นได้นะครับ ถ้าคนที่ไม่มี rank นะครับ ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็เข้าเล่นได้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะผมจะเข้า Skyblock ให้ดูนะครับ เข้าได้แล้วครับตอนนี้ เข้าได้แล้ว เย้ เนี่ยครับ เข้าได้แล้วนะครับ แต่ว่านี่นะครับ หน้าเมนูนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับศูนย์ศูนย์ player นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มันเข้าได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ออกออกมาก่อน multiplayer ปึ๊บ จอยนะ มันเข้าได้แล้วนะครับ ว้าว เข้าได้แล้ว <laughs> ครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ เล่นกันสนุกสนุกนะครับ HYPIXEL นะครับ มันกลับมาแล้วนะครับ ทุกคนกลับมาเล่นได้กันกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมจำนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็คนที่ชอบคอนเทนต์ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วเจอกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ ไปเล่นมินิเกมกันเถอะนะครับ skyblock มินิเกม Bed War อะไรกันนะครับ Let's go.